ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมเผ่าบอนคนซีสะเกต หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ เอาพามายามเบ็ดครับ โอ้ย คือบ่ดอกพี่น้องเอ้ย อ่ะหล่นไปแล้วกันครับ ขออนุญาตยามไปก่อนเด้อ แล้วก็จะมาเก็บที่หลังครับ มิดซีรีอีกโอ้ย เอา เป็นแนวไหนเนาะครับเนาะ อย่างคือยังพันแนวนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ย กุ้ยพี่น้องถือกันตัวล่ะ เหลือแต่หัว กุ้ย อีหยังมากินนี่ โอ้ย อะไรกับปู ใส่กับปูมาเห็นเลือดที่หัวไปให้ โอ้ย คือแท้ ปูนี่มึงเด้อ น้องพี่น้อง หลักกินป่ากัน เอา มิดอยู่นะครับเนาะไป เดี๋ยวค่อยยามไปก่อน มิดนะครับเนาะอ่ะ คือตัวหนึ่งก็ยังเอาไปกินเหรอ จงตีหัวไปให้เบิ้ง มิดอยู่นะครับเนาะ ปลาหมุนดงมา กระปูนี่จังไรอีหลีนะพี่น้อง หลักกิน หลักกินป่าคน เย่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 กระปูนี่มึง เอา อันนี้ก็มิด ล้างมันก่อน นี่ก็มิดอีกเอ้า เป็นหลังมิดมิดเลยพี่น้องเอ้ย เอาไป มิดไปมิดได้มิดไป โอ้ย มันจงแต่หัวมาเห็นส้มต่าง เบิงต่างหนาตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> คือแห้ง เอา อันนี้ก็มิดครับ มิดได้มิดไป นี่ก็มิดอีกพี่น้องเอ้ย เอา มิดได้มิดไป แต่เสียนวมนวมปลาคอใหญ่เด้อ ยังพี่น้องอุ้ย อุ้ย ฮ่า ฮ่าพี่น้อง ได้แล้ว ถึงแล้วครับปลาคอใหญ่ไป เอา ไปแล้วครับเนาะ ฮึ ไปวะเอาเดี๋ยว ปล่อยสักเกิน ปล่อยสักเกิน เอา สายเบ็ดขั้นนี่เดี๋ยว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  สายคือตึงตึง โอ้ย หลุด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 พี่น้องหลุด ฮึ มาแล้ว มาแล้วสิได้ปลาคอใหญ่ คอใหญ่ ขั้นเบ็ดขั้นนี่ พี่น้อง ขั้นเบ็ดขั้นนี่เสีย อุ้ยอุ้ยมันจมมันจม มันจม มันจมพี่น้อง ห่วยห่วยห่วย น้ำไป ไปละ อุ้ย โอ้ย บ่ได้เลียพี่น้องเอ้ย หลุดครับ โอ้ย หลุด เอา หลุดไป ที่นี่เดี๋ยวพี่น้อง เฮ้ย โอ้ยหลุดอีกแล้วนี่ โอ้ย จะขั้นหลุดหลุด แล้วสิแก้มือ หลุดไป แก้มืออยู่ แก้มืออยู่ กุย กุยพี่น้อง เบิ่งครับ สายเบ็ดโอ้ย เบิ่งพี่น้องมันห่อเข้ากันเบิดเลยนี่ โอ้ย โอ้ย บักไงได้นี่พี่น้องเป็นแนวนี้นี่ อืม โอ้ยเนาะ บักไงครับแนวนี้ โอ้ย มันเฮ็ดให้พันได้ขนาดนี้ต้องบักไงครับ คำบักน้อยพันบ่ได้อุ้ย พี่น้องขั้นพี่น้อง ขั้นจมครับ พี่น้องขั้นจม ขั้นจมน้ำเลย เอารุ่นพี่น้องรุ่น น้ำสายไป ไหนล่ะ ฮะ โอ้ย โอ้ย น้องเอ้ย โอ้ยหลุดอีก หลุดพี่น้องหลุด โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮะ แต่ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ห่างใต้ เป็นจังไดล่ะนี่พี่น้อง โอ้ย อ่ะ ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้หมานอยู่เด้อครับ หลุดไปกันหลายหลัง หลังหนึ่งกับปกกระปูกินหัว ถือปลาคอใหญ่ต้นหนึ่งทางใต้เนาะครับเนาะเอาติดตามครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ